สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีในวันที่ 2 กรกฎาคมถึง 27 กรกฎาคม 68 จะส่งผลบวกหรือลบต่อชาวปีฉลูอย่างไรบ้าง รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีนั้นนะครับ มักจะส่งผลอิทธิพลบวกนะครับ ในแง่ที่ว่าชาวฉลูนั้น เรียกว่าจะมีความฉลาดทันคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น มีองค์มีภูมิความรู้ที่มันมากยิ่งขึ้น หรือสามารถที่จะ เดาหรือรู้แนวทางใหม่ๆที่ดีมากยิ่งขึ้น อีกทั้งคุณมักจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาของครอบครัวของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นครับจัดการสิ่งที่มันคาดเดาได้ดีหรือได้ยากเนี่ย ให้มันเป็นเรื่องง่ายได้มากยิ่งขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าคุณรู้อะไรดีมามากยิ่งขึ้นอีกด้วย ฉะนั้นคุณจึงมี Data มีข้อมูลพร้อมและสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นมากๆกว่าเดิมอีกด้วยนั่นเอง ส่วนการส่งผลเรื่องหัวใจความรักของคุณนะครับ อาจจะมีความหวานแต่มีความหวานแค่ครึ่งเดียวก็เก่งแล้วนั่นเองนะครับ และจะส่งผลเรื่องของการหาผลประโยชน์ต่างๆ จากมวลชน คนหมู่มากเนี่ยไม่ง่ายนะครับ ยากขึ้นเพราะอะไร เพราะว่า เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ไม่ค่อยอำนวยนั่นเองนะครับ ต้องใช้ฝีมือเยอะมากขึ้น เหนื่อยกว่าปกติอีกด้วยนั่นเอง แต่ก็มีวิธีแก้นะครับ ก็คือต้องพยายามเพิ่มเสน่ห์เข้าไป โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาจะเหนื่อยหน่อย จะเหนื่อยกว่าชาวฉลูที่เป็นผู้หญิงอีกด้วยนั่นเองนะครับ และมักจะส่งผลให้จิตใต้สำนึกของคุณนะครับ เรียกว่ามีความที่เรียกว่าสนใจนู่นหรือสนใจนี่ คิดเยอะขึ้นเกี่ยวกับอนาคตที่มันไม่แน่ไม่นอน หรือปัจจัยที่รู้เขาเรียกว่าที่คุณไม่รู้ไม่ทันท่วงที คาดการณ์ในอนาคตได้ยากเนี่ย เรียกว่าคุณอยากจะรู้มากกว่านี้อีกด้วยเองนะครับ เรียกว่าคุณเกิดความพยายามที่จะแสวงหาความรู้มากยิ่งขึ้น หรือถามผู้รู้มากยิ่งขึ้นเพื่ออะไร เพื่อคุณจะได้โง่น้อยลง หายโง่ฉลาดมากขึ้น รู้ทันเกมคู่แข่งมากขึ้น รู้ทันเกมเหตุการณ์ที่มันผิดปกติ มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองประมาณนี้
มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นๆได้เด่นสำหรับชาวปีฉลูก็คือเลข 5 และเลข 9
จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรฉลูเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ